สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องกับลูกอีสานพาม่วนกินแซ่บครับ มื้อนี้พาพี่น้องมากินบักม่วงน้อยพี่น้อง บักม่วงยัดโบก บ่แม่นส้มเด้อนี่พี่น้อง เป็นบักม่วงน้อย บักม่วงยัดโบก ต้องล้างก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มันสิยาง ผู้ใดบ่เคยกินกะลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ผมแนะนำให้ลองเบิ่ง ผมแซ่บอยู่เด้เมนูนี้ มันสิเป็นแบบนี้ เฮาก็เอาข้าวเหนียวเนี่ยยัด แต่น้อยๆ ผมมักกินคือหยังนี่ ยัดแบบนี้ ที่จริงมันยัดได้ประมาณสองเทื่อ เทื่อที่สามมันสิเริ่มจืด มันสิเป็นแบบนี้ กินมา แซ่บคือเก่า ผมบ่มั่นใจว่าคนทางอื่นเพิ่นกินบ่นะครับ แต่ว่าทางอีสานผมมั่นใจเลยว่าแทบจะซุคนเคยกินแน่นอน แล้วก็นี่เอามากินแบบนี้ นี่ บักม่วงน้อย แนะนำเลยครับ ไผยังบ่เคยกิน ละมุน แต่ว่าเราต้องเอาไปแช่เกลือแช่หยังให้ยางมันออกก่อนนะครับ ก่อนจะเอามากินแบบนี้ คันซั้นยางมันสิกัดปาก นึ่งข้าวฮ้อนๆ พี่น้อง ใส่เข้าไป บ่ต้องมีหยังปรุงแต่งหยังมากมายเลยครับ ถ้าเป็นนำบ้านเฮาก็มีต้นบักม่วงน้อยต้นหนึ่งเนาะ เลิกเรียนมาเฮาก็สิไปเก็บบักม่วง แม่ก็นึ่งข้าว Khaolaeng แต่เด็กน้อยกลับมาจากโรงเรียนก็สิได้กิน ฮอดยามมัน มาแต่โรงเรียนเล่นเมื่อยๆ หิวเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะ แซ่บแท้เด้อ ผู้ใดบ่เคยกินไปลองนะครับ มันอาจจะบ่ได้ขนาดแบบแซ่บขนาดนั้นหรอกครับ แต่ว่ามันก็เป็นเมนูที่แบบว่าเด็กน้อยอีสานมักกินเนาะ ลองเบิ่ง ผู้ใดอยากลอง บักม่วงน้อยมันบ่ได้หวานโพด แล้วก็รสชาติมันพอดี มันสิคือบักม่วง บ่คือ บ่มีบักม่วงหยังสุกแล้วแซ่บคือจั่งซี้ มันสิแซ่บคนละแบบกับบักม่วงน้ำบักไม้ บักม่วงแก้วเนาะครับ แล้วแต่ผู้มัก บางคนเพิ่นก็สิมักอกล่องนะครับเนาะ อกล่องก็แซ่บคือกัน แต่ผมว่าบักม่วงน้อยนี่ล่ะแซ่บ แต่กี้มันก็หลาย พอมีได้แบบเอาไปเฮ็ดม่วงแผ่นเนาะครับเนาะ ม่วงกวน <coughs> ไผบ่เคยกินกะลองเด้อ แซ่บ เพลินเด้พี่น้อง กินอันนี้ แต่ก็ระวังยางมันนะครับเด้อ ล้างดีๆ บ่มั่นใจว่ากรุงเทพฯ มันสิมีขายบ่เนาะ หรือว่าในเมืองอันนี้ บักม่วงน้อยเนาะ ส่วนมากเขาก็สิกินส้มกันเนาะ ในเมืองกัน ผู้เฒ่านี่แพงขนาดเลยพี่น้อง อันบักม่วงน้อยเนี่ย เพิ่นเอาไว้กินสุกอะนะครับ ไปต่อยมันตอนมันยังส้มๆ มันด่าหัวพี่น้อง เอาละเนาะพี่น้อง พี่น้อง พอหอมปากหอมคอ เละเทะไปหมด <laughs> ขอโทษขออภัยนะครับ ในการกินมูมามหรือการกินบ่สุภาพ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลูกอีสานพาม่วนกินแซ่บด้วยนะครับ แล้วก็จะพยายามหาของกินที่แบบให้พี่น้องคิดฮอดบ้าน พอให้พี่น้องเบิ่งแบบคิดฮอดบ้านเนาะครับเนาะ ความเก่าความหลังกะ ถ้าแต่เฮาเป็นเด็กน้อย เฮาก็สิได้ไปเก็บบักม่วงกินจั่งซี้ล่ะ กะลูกอีสานพาม่วนกินแซ่บกะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ